สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee สองแปดเก้า Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู จะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปนี้ให้เช็ค ในทุกๆคลิปของอาจารย์ดูทุกเพศแทนเพศเราเองนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วอ่านให้เข้าใจก่อนเนาะ ค่าดูเวลาเนาะในการดูนะคะ ตามนั้นนะ ถ้ามีบุญสัมพันธ์เราก็ได้เป็นที่ปรึกษาคู่บุญคู่บารมีกันนะคะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นความรักนะคะส่งท้ายปี เราจะมาดูกันว่าความรักนะคะของคุณจะได้รับความชัดเจนเป็นธรรมเป็นจริงนะ โค้งสุดท้ายแล้วนะ จะหมดปีละนะ จะคืบหน้าจะชัดเจนไปถึงไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวธาตุไฟนะ อ่าโอเค เดี๋ยวขอดูคุณก่อนนะคะ ชาวธาตุไฟ ตัวคุณเองอะความรักเนี่ยนะคะ มันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ มันมีความนอย เอ่อ มันเป็นคุณอยู่คนเดียวนะคะ ที่พยายามสื่อสารพูดคุยประคับประคอง หรือ แก้ไขปัญหาหรือแบกรับทุกอย่างนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณต้องการแค่รู้ว่าจะเอายังไง จะเริ่มต้นยังไง จะชัดเจนยังไง อย่าหันหลัง อย่าเงียบนะคะ สิ่งที่คุณไม่ต้องการ คุณต้องการความจริง ความชัดเจนนะคะ หรืออะไรก็ตามให้คุณได้รู้ถึงความคืบหน้าของความสัมพันธ์นี้ หรือการได้เริ่มต้นใหม่ก็ได้ คำว่าเริ่มต้นใหม่คืออะไร หันหน้าคุยกัน หรืออีกเคสหนึ่งบางคนบางท่านต้องการ เริ่มต้นกับตัวเองนะคะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วนะคะ จะหมดปีแล้วทำยังไงดี ชาวธาตุไฟ คือที่ผ่านมาเนาะคุณพยายามกระตือรือร้นผลักดันความสัมพันธ์ ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ แต่ณวันนี้ไพ่บอกว่าให้คุณรักตัวเองเถอะ ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองให้ตัวเองประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงมั่งคั่งร่ำรวย หรือมีสิ่งดีๆ ดึงเอาสิ่งดีๆของตัวเองออกมา คุณนะมีดีหลายอย่าง คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จส่งท้ายปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินการเรียนความรัก ทุกรูปแบบ แต่อันดับแรกคุณอย่าเพิ่งไปโฟกัสกับคนอื่น โฟกัสตัวเองก่อน และเดี๋ยวจะมีคนมาให้คุณเลือก มีคนมารักมาชอบคุณ ส่วนณวันนั้นคุณจะเริ่มต้นกับใคร มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ณวันนี้อยากให้คุณเลิกที่จะตามหาหรือหาคำตอบ เพราะยิ่งคุณวิ่งไล่ตามหาคุณก็ยิ่งเหนื่อย พอเหนื่อยคุณก็จะเครียด หงุดหงิด สู้เอาพลังงานการกระตือรือร้นเหล่านั้นเนี่ยมาใช้กับตัวเอง มันง่ายกว่าเยอะนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า คนที่คุณเกี่ยวข้องนะเขาหรือเธอคนนี้อย่างไร คุณคนนี้มีโอกาสสูงมากที่จะเป็นชาวราศีกันย์ลัคนาราศีกันย์เกิดเดือนกันยาคาบเกี่ยวตุลา หรือเป็นชาวราศีมิถุนลัคนา มิถุนได้นะคะ เกิดเดือนมิถุนาคาบเกี่ยวกรกฎา หรือเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนโดยประปราย อาจจะเป็นรักต่างวัยอายุเยอะก็เยอะมากๆไปเลย หรืออายุน้อยก็น้อยกว่าเด็กกว่า มีคนที่เด็กกว่าในนี้ แต่ก็มีอีกเคสหนึ่ง ไว้ไล่เลี่ยกัน ทีนี้ว่าคุณคนนี้เนี่ยเขาพยายามส่องแอบมองแอบสืบคุณอยู่เขามีใจให้กับคุณเขารักคุณ คนคนนี้พื้นดวงจะเป็นคนโสดและคนม่าย ถ้ายังไม่ม่ายก็กำลังจะม่าย หรืออยู่ในขั้นตอนของการเจรจาเพื่อม่ายเพื่อเลิกลาหย่าร้าง เพื่อจบสิ้นกับสิ่งเก่าๆ เพื่อมาเริ่มต้นใหม่กับรักต่างวัยกับคุณ มีโอกาสเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ทีนี้ว่าตัวคุณคนนี้นะคะ เขาหรือเธอคนนี้เนี่ยมีใจให้กับคุณแต่เป็นคนมักไม่ค่อยแสดงออก ในใจของเขาเนี่ยมีคุณคนเดียวนี่แหละ รักแต่คุณคนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ไม่ว่าจะมีความแตกต่างอย่างไร ไม่ว่าจะเงียบขนาดไหนก็ตาม เสียงหัวใจของเขาดังที่สุดกึกก้องที่สุดก็คือมีแต่คุณรักคุณ รอเวลาที่จะมาเริ่มต้นกับคุณ คนคนนี้ตื่นรู้ตั้งแต่เดือนกันยายน หรือรู้จักคุณตั้งแต่เดือนมิถุนายน หรือเดือนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณ จะเป็นเดือนกันยาและมิถุนายนนะคะ แต่ถ้าในปีนี้นะคะ โค้งสุดท้ายนี้เขายัง โปรเซส ขั้นตอนชีวิตยังไม่สำเร็จ มันก็จะคาบเกี่ยวไปปีหน้า ปีหกเก้า ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ทีเนี้ยคนคนนี้มีจุดมุ่งหมายแล้วว่า จะทำทุกอย่างให้ได้เริ่มต้นกับคุณนะคะ เพียงแต่ว่าอุบไว้เงียบไว้ เพราะกลัวว่าถ้าพูดไปมันจะมีอุปสรรค เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเงียบๆเพื่อให้เกิดความสำเร็จ เพื่อไม่ให้เป็นที่ครหาของสังคมของ หรือไม่ให้คุณด่างพร้อยก็ได้นะคะ แต่ถ้ากรณีที่เขาเนี่ยเป็นคนโสดคนม่ายอยู่แล้ว เว้นจากความรักมาเนิ่นนาน ไม่รักใครไม่ชอบใครเลย คุณคือคนเดียวที่เขาจะรักจะชอบ คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะเริ่มต้นด้วยนะคะ ส่องเรื่องราวของคุณเก็บรายละเอียดเรื่องราวของคุณดูดวง นะคะ อยากรู้เรื่องราวของคุณสนใจคุณมีความรักความเอ็นดูความชอบพอ แค่คุณคนเดียวเพราะเขาเชื่อว่าคุณเป็นเนื้อคู่ คนคนนี้อาจจะเป็นสายมูสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อธิษฐาน จะไปไหว้พระไปไหว้องค์ไหนหรือมีความเชื่อ เขามองว่าคุณใช่ และคุณคนเดียวที่เขาอยากเริ่มต้น อาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เฉพาะด้านเฉพาะทางวิชาชีพเฉพาะตัว เป็นครูบาอาจารย์ผู้รู้กูรูองค์ความรู้ต่างๆ อาชีพที่ยึดมั่นในหลักศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมอันดีงาม อาชีพที่จะต้องใช้ความมีลูกศิษย์ลูกหา มีคนนับถือ มีเรื่องของมโนธรรมในจิตใจนะคะ หรือเป็นธุรกิจนะคะการบริการ การ service mind ความรักในสินค้านั้นงานนั้น ยกตัวอย่างเช่น งานบริการอาหารเครื่องดื่ม โรงแรม การดูแล take care การเอาใจใส่ การเอาใจใส่ในที่นี้นะคะ เป็นเรื่องทั่วไปยกตัวอย่างเช่นอ่ะการให้บริการอย่างยกตัวอย่างเช่น ร้านอาหารร้านเครื่องดื่มโรงแรมที่พักอาศัย การเป็นครูบาอาจารย์ การดูแลเด็กอนุบาลหรือ ดูแลคนป่วยอะไรพวกนี้นะคะ พวก medical ต่างๆก็ได้นะคะ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับของเหลวน้ำ แสงสว่าง โซลาร์เซลล์ เชื้อเพลิง การประปา การไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อ่ะขอดูการ take action ส่งท้ายปีหน่อย รักขนาดนี้อยากเริ่มต้นขนาดนี้ทำยังไง รอเวลา นิดหนึ่ง คุณคนที่โอกาสเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ ปีมะเมียได้นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ คนคนนี้ยังไงก็ในพื้นดวงชะตาต้องโสดต้องม่ายแน่นอน นะคะ ยังไงก็ต้องเป็นคุณ ถ้าคนคนนี้มีลูกนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะ อาจจะสลับกัน มีลูกติดมาหนึ่งคน สองคน หรือสามคน มันคงไม่มากไปกว่านี้แหละนะคะ ตัวเขาเองค่ะ รอเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยกับลูกหลานบริวาร หรือแม้กระทั่งว่ารอให้ตัวเอง complete ในการเป็นโสดเป็นม่าย มีอิสระหลุดพ้นอย่างแท้จริง อย่างสง่างามอย่างคู่ควร ก็จะเปิดตัวเปิดใจใช้ชีวิตกับคุณ นะคะ จุดมุ่งหวังรอเวลา รอเวลาที่เหมาะสม แต่คิดว่าทำได้สำเร็จ อย่างช้า ที่เห็นนะ อย่างช้าก็ ปีหกเก้ามิถุนากับกันยา แต่ตอนนี้ตัวเขาเองมี plan มีอนาคต มีคุณ มีลูกของเขา มีลูกของคุณกรณีแต่ละฝ่ายมีลูกนะ อยู่ในอนาคตเรียบร้อยแล้ว รักขนาดนี้มุ่งหวังขนาดนี้ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ จะพยายามทำเงียบๆ ถึงแม้ในหัวใจมันจะรู้สึก ตุ้มตาม ตื่นเต้น นะคะ สว่างไสวยังไงก็ตาม เขาจะพยายามทำทุกอย่างให้ ให้ละมุนละม่อมที่สุดนะคะ ให้ราบรื่นที่สุด คือจริงๆก็อยากเปิดตัวอยากอวดแหละนะคะ อยากให้ครอบครัว อยากให้ลูกๆเด็กๆ หรือคุณไปเจอลูกเขา หรือเขามาเจอลูกคุณ หรือลูกกันและกันมาเจออะไรก็ตามที่เขารู้สึกว่า มันคือความสุขของตัวเขาของคุณหรือของเด็กๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มองดูว่าให้เวลาเป็นตัวขับเคลื่อนนะ ทำจริง มุ่งหวังสำเร็จจริง ขอดูข้อพึงระวังหน่อย ข้อพึงระวังคืออย่างนี้ กรณีที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฝ่ายคุณฝ่ายเขามีคนเก่าๆแล้วดีลกันเรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องเงินเรื่องลงทุนเรื่องงานเรื่องหุ้นส่วนเนี่ย นะคุณก็ต้องมีความชัดเจนหรือเขาเองก็ต้องมีความชัดเจน ในการจัดสรรปันส่วนทีเนี้ยใจอ่ะ มันก็ต้องอาศัยความเชื่อใจ ถ้าตัวเขาเองนะคะเขาหรือเธอคนนี้ยังต้องดีลกับคนเก่าในเรื่องของลูกเต้า เงินลงทุนแบ่งทรัพย์สินหรือหุ้นส่วนการทำงานหรือทำงานที่เดียวกัน อันนี้มันเป็นในเรื่องของ นโยบายเนาะการทำงานหรือข้อตกลงในภารกิจของมนุษย์ นะคะก็ระวังในเรื่องของการงอนกัน แต่งอนก็ได้ง้อกัน เรื่องสิ่งเก่าๆของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็อีกเคสหนึ่งเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าเขายังมีคนเก่าๆเข้ามา วนเวียนอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จัดการได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเร่งร้อนหรือ หรือไปคาดคั้นอะไรแต่ถ้าคุณกับเขามีการงอนกันเรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยวก็ได้คืนดีกันนะ ทีนี้อาจารย์ขอดูความในใจของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะคะที่เขาอยากจะบอกคุณหรือบอกไปแล้วหรือยังไม่บอก คือจริงๆก็อยากจะบอกแหละแต่เก็บไว้ก่อนเขาร้อยทุกอย่างมันมันชัดเจนจริงๆแล้วเขาพูดทีเดียว คือไม่ได้อยากแบบว่าพูดหลายครั้งหรือพูดแล้วยังไม่สำเร็จ ถ้าชีวิตมันจะต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันเป็นธรรมถูกต้องเป็นจริง ตอนนี้เขาอาจจะพูดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในสิ่งที่เขาพูดได้แต่บางอย่างที่เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาที่เขาเคลียร์อยู่ใน part ของเขานะคะ หรืออะไรก็ตามที่เขาบอกมันไว้อยู่เนี่ยนะคะ เขาก็จะพยายาม ค่อยๆ ประนีประนอมแต่อาจารย์ดูแล้วถ้ากรณีที่เขามีปัญหาหรือรอจบเรื่องราวเก่าๆของเขาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการตกลงหรือ อำนาจหน้าที่การงานหรือเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะค่อยๆเจรจาให้มันสำเร็จ ซึ่งตัวเขาเองค่อนข้างมีความยากลำบากอยู่พอสมควร มันมีความเกรงอกเกรงใจหรือการโดนจับตามอง อยู่พอสมควร นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาพยายามอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ทำอะไรและการที่ไม่เล่า ไม่พูดไม่ได้หมายความว่าปิดบังแต่เป็นเพราะว่าบางอย่างอะ ถ้าพูดไป นะคะแล้วมันก็ไปอีกเรื่องนึงเดี๋ยวก็ต้องมานั่งพูดอีก บางอย่างมันยังไม่อยู่กับร่องกับรอยหรือสำเร็จโดยแท้จริงแต่เขาจะพยายามเจรจาให้สำเร็จให้จบสิ้นนะคะ ขอดูเรื่องบุคคลที่สามมือที่สามเหตุการณ์ ที่สาม ตัวเขาเองอะค่ะ เป็นตัวของตัวเอง ตื่นรู้ และกำลังอยู่ในการเจรจาตกลง ให้จบให้สิ้นไม่ว่าจะมีผู้ใหญ่ ผู้มีอำนาจวาสนาบารมีมากไปด้วย power เข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวเขาเองเนี่ยนะคะ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองว่าจะพยายามประนีประนอมคุย อย่างถูกต้องดีงามที่สุด เขาตั้งดาบไว้แล้วค่ะ ชัดเจนตรงประเด็น เขาจะไม่อ่อนข้อหรือยอม แต่ในภายใต้ <coughs> ขอโทษค่ะ แต่ภายใต้ข้อตกลงที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย ที่เขาจะไปจบไปสิ้นของเขาเนี่ย เขาเองก็มีข้อตกลงชัดเจน มีมาตรการมีจุดยืน ที่เฉียบขาดเหมือนกัน เขาเคารพค่ะ แต่เขาก็เด็ดขาด คุณนึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ เอาจริงในการจบปัญหาเก่า ที่ผ่านมาเขาอาจจะแคร์ผู้ใหญ่ เกรงใจผู้ใหญ่ ให้เกียรติผู้ใหญ่ ซึ่งมันก็ถูก แต่ณวันนี้เขารู้แล้วว่าความสุขของเขา คือการที่เขาเป็นอิสระ คือการที่เขาไม่ต้องอยู่ภายใต้อานัตของใคร แม้จะมีความกตัญญูกตเวทีหรือรู้คุณอะไรก็ตามมันคนละเรื่องกัน เพราะชีวิตของใครก็เป็นของคนนั้น ตอนนี้เขาหันหลังให้ ไม่ได้หมายความว่าไม่เคารพ เขาเคารพค่ะ แต่เขาก็ต้องการที่จะคอมมิตเมนต์แล้วก็ให้เกียรติคุณด้วย เขาตั้งดาบมาแล้วค่ะ เขาจะตัดขาดปัญหาทุกอย่าง ด้วยความเคารพก็คือสุภาพและให้เกียรตินั่นแหละ คุณคนนี้มีโอกาสเป็นคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้เป็นเดือนพฤษภาคาบเกี่ยวมิถุนาได้ อ่ะขอดูซิว่าคุณคนนี้นะเขาเกื้อกูลคุณอย่างไร ตัวเขาเองอะนะคะมีความกังวลใจในเบื้องต้นก่อนในอดีตที่ผ่านมานอนไม่หลับคิดมากนะคะตัวเขาเองอะอยากที่จะเดินทางมาหาคุณ อยากอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับความเป็นไปให้กับคุณทราบ อยากเคลียร์ปัญหาให้จบสิ้น อยากเริ่มต้นกับคุณเอ่อถ้าถามว่าความเกื้อกูลของอะไรคนคนนี้มีความมุ่งหวังที่จะแก้ปัญหาจบปัญหาที่มันคาราคาซังของเขาอย่างอย่างเร็วสุดนะ ถ้าทำได้พอที่จะได้ข่าวดีก็คือเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปีคือโค้งสุดท้ายจริงๆอาจจะเป็นครึ่งเดือนหลัง แต่ตัวเขาเองเต็มที่ก็อยากให้เป็นครึ่งเดือนแรก เขาอยากชัดเจนกับคุณเริ่มต้นกับคุณ ตัวเขาเองมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ยกระดับความสัมพันธ์ แก้ปัญหาเคลียร์ปัญหาให้จบ เพื่อให้คุณรู้สึกดี เพื่อให้เริ่มต้นกับคุณ หรืออยากเดินทางมาหาคุณ หรือทำทุกอย่าง หรือช่วยเหลือกัน เปลี่ยนแปลงมาเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของกันและกันให้สู่จุดที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้น เป็นสิ่งใหม่ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นอะไรอะไรที่ เริ่มต้นใหม่ นะ จบปัญหาเก่าเริ่มต้นมีชีวิตใหม่ร่วมกัน คุณคนนี้มีโอกาสเป็นชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูได้ เกิดเดือนธันวาคาบเกี่ยวมกราขอดูซิว่า ในท้ายที่สุดความคืบหน้าที่เป็นจริง ชัดเจนอยู่ที่จุดไหน จากเดิมที่มองไม่เห็นทาง เขาทำได้ค่ะ คุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวกันมีโอกาสได้แต่งงานจดทะเบียนมั่นหมายสมรส เติมเต็มเกื้อกูลเอื้อเฟื้อนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นชีวิตใหม่ เป็นแสง แสงใหม่ของกันและกัน ที่ผ่านมาเหมือนยากนะ ย้อนหลังไปสองเดือนเนี่ยนะคะ มันยากอะ ตุลาถอยหลังไปอะ ยาก เหมือนมองไม่เห็นทาง แต่ท้ายที่สุดนะคะ ทุกอย่างจะเติมเต็มคำว่าจดทะเบียนมั่นหมายแต่งงานมันแล้วแต่คู่ที่จะสะดวกนะ บางคนบางท่านอาจย้ายไปอยู่ด้วยกันก่อน แล้วค่อยจด บางคนจดก่อน อาจจะไม่จัดงาน อาจจะจัดงานเล็กๆ อยู่ในครอบครัวลูกเต้าหลานเหลน พ่อแม่นะคะ คนสนิทสิบคน ครอบครัวกันเล็กๆน้อยๆนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกัน หรือเขาได้อยู่กับคุณน่ะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้วค่ะ แค่คุณลูกคุณลูกเขา หรือถ้ายังไม่มีลูกก็มามีลูกด้วยกัน หรือบางทีอุปการะลูกหลาน บริวารอะไรก็ว่ากันไป น้องหมาน้องแมวอื่นใดก็ตามเนี่ย เท่านี้คือชีวิตใหม่ที่มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่แล้ว พร้อมจะเปย์ พร้อมจะมั่งคั่ง พร้อมจะส่งเสริมรักทั้งคุณ รักทั้งครอบครัวคุณ ถ้าคุณมีลูกเขาก็รักลูกคุณ หรือลูกเขาก็รักคุณ จากเดิมที่มองไม่ค่อยเห็นทาง ตุลาถอยหลังมา ตอนนี้เริ่มมองเห็นและชัดเจนแล้วนะคะ คุณทำยังไงดีล่ะทีนี้มันมาอย่างนี้แล้วว่าคุณจะคุณจะทำยังไง ตัวคุณเองอะก็เหมือนกันแหละสับสนรอมานานนะคะ คุณน่ะมั่นคงกับคนนี้ คุณรู้ว่าเขาคือคนที่ใช่ เขาคือบ้าน ที่อบอุ่น คำว่ามั่นมั่นคงมั่งคั่งอะ มันไม่ใช่แค่ว่าเงินหรือความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สิน แต่มันคือความ ยั่งยืนทางใจ คือชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คู่ของคุณนะอยู่ด้วยกันแล้วมั่งคั่งร่ำรวยกว่าเดิม ถ้ารวยอยู่แล้วมีมากอยู่แล้วก็รวยขึ้นไปอีก แต่ถ้าสมมติว่าอ่ะมีกลางๆก็จะส่งเสริมให้ร่ำรวยหรือสุขสบาย มากขึ้น จากที่เดิมมีเท่านี้มีมากกว่าเดิม ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะนะคะไม่ต้องสับสนไม่ต้องท้อใจหรือสิ้นหวัง ไม่ต้องรู้สึกว่าการรอคอยครั้งนี้มันยาวนานเหลือเกิน การรอคอยถ้าหากว่ารอคอยมันกำลังสิ้นสุดลง นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจารย์ต้องบอกว่ารอมาตั้งแต่เดือนมีนา ปีหกแปดเนี่ยโอ้โหทุกข์ทรมานมากไม่จบไม่สิ้นปัญหาของเขา มันกระทบกระเทือนหัวใจจิตวิญญาณของคุณเหลือเกิน หรือบางคนบางท่านมันอาจจะมีในเรื่องของ ต้องรอคอยไปจนถึงคาบเกี่ยวปีหน้าเนาะแต่ท้ายที่สุดค่ะ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเบื้องบนอยากจะบอกคุณว่า คุณไม่ต้องไปรู้สึกเศร้าหรือเสียใจหรือทุกข์ทรมานอะไรหรอก ทุกอย่างมันมีเวลาของมันเมื่อมีเกิดเดี๋ยวมันก็มีจบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณจะเป็นไปก็คือ รักตัวเองดูแลตัวเองให้ดี เตรียมพร้อมกับความสุขความสำเร็จที่จะมีเข้ามามีสติค่ะ รักอย่างมีสติมองทุกอย่างอย่างเห็นใจเข้าใจแล้วคุณจะสบายใจให้กำลังใจกันประนีประนอมพูดคุยหรือถ้าคุณไม่สบายใจแล้วคุณมีความรู้สึกว่ามันพูดคุยกับใครไม่ได้คุณก็หาที่ปรึกษาที่เขามีความเป็นธรรมเก็บความลับคุณได้ แล้วมีแสงสว่างให้กับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้รู้กูรูทั้งหลายเพื่อนที่ปรึกษาหรือแม้กระทั่งอะ หมอดูทางจิตวิญญาณมีเซนส์นะคะหรืออะไรก็ตาม ที่เขาพอที่จะให้คำตอบหรือเป็นแนวทางมันไม่ได้หมายความว่าการที่คุณไปปรึกษาแล้วคุณ เอ่อไม่มีแนวคิดของตัวเองนั่นเป็นเพราะว่าบางอย่างที่คุณแบกไว้ในใจอ่ะการที่คุณได้ปลดเปลื้อง เจอผู้รู้หรือกัลยาณมิตรหรือบัณฑิตนักปราชญ์ ที่เขาพร้อมจะรับฟังและมีมุมมองการใช้ชีวิตอย่างชาญฉลาดเป็นแสงสว่างเป็นคู่บุญคู่บารมีเป็นกัลยาณมิตรสมบัติ กัลยาณมิตรที่ดีงามมันจะทำให้คุณได้มุมมองพอคุณได้มุมมองคุณตื่นรู้เพิ่มขึ้นคุณก็จะมีการเจรจาพูดคุยที่ดี หรือถ้าคุณไม่มีที่ปรึกษาจริงๆคุณคุณก็ พยายามทำสมาธินะคะทบทวนทุกอย่าง ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีสติค่อยๆพูดคุยและทุกอย่างจะออกมาดีแต่ไพ่มองว่าคุณมีที่ปรึกษาที่ดีที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณ นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูซิว่า ในท้ายที่สุดแล้วนะคะตลอดจนถึงสิ้นปีนี้โค้งสุดท้ายคุณจะเป็นยังไงใน part ของคุณ จากเดิมที่คุณรู้สึกปวดหัวไมเกรนขึ้นรอแล้วรอเล่าเหมือนจะมีโอกาสเหมือนจะเห็นโอกาสเหมือนจะเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เหมือนจะเห็น เรือลำใหญ่มาเทียบท่า เดี๋ยวทุกอย่างค่ะคุณเป็นเพียงผู้ชมและผู้รอ แต่คุณค่าของคุณไม่ได้สูญหายไปไหนในท้ายที่สุดทุกอย่างจะอยู่ที่จุดที่มั่นคงขอแค่ว่าคุณอย่าเพิ่งรีบร้อนหรือใจร้อนหรือด่วนตัดสินใจขอให้คุณอยู่นิ่งๆ ในโซนของคุณในแอเรียของคุณและเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะไม่ต้องกังวลถ้าที่ผ่านมากังวลมากแล้ว ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามที่มันควรเป็นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูไพ่ Oracle หน่อยนะคะเบื้องบนอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ นี่ค่ะ ขอให้คุณมีสติมีความเชื่อในสิ่งที่เป็นไปได้จริง เชื่อในความดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สติเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เขาไม่ได้หายไปไหนนะ แต่บางทีมันก็มีน้อยลง เนี่ยค่ะ ความรักครั้งนี้นับจากนี้ มันจะเป็นความรักที่ดีที่ปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณอธิษฐานจิตในสิ่งที่ถูกที่ควรนะ ความสมหวังสิ่งดีๆกำลังมีเข้ามานะคะ นี่ค่ะ ชีวิตของคุณมันมีโอกาส โอกาสมีอยู่ข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจักระที่สองนะคะ คุณไม่ต้องไปกังวล แต่จงใช้พลังจิตพลังใจเปิดหัวใจนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้รับสิ่งที่ดี ความรักอันยิ่งใหญ่ energy ที่ดีที่สุด นับจากนี้ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามากมายมหาศาลเจ็บปวดทุกทรมานทุกบททดสอบทุกอุปสรรค มันกำลังสิ้นสุดลง มันกำลังล้มหายตายจากไปจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งมารทั้งหลายนะคะ ที่คอยแทรกแซงคุณ ที่คอยทดสอบคุณ ในท้ายที่สุดนะคะ ถ้าหากคุณวางใจ วางจิต วางตัวให้นิ่ง ไม่เกลี้ยกล่อมไม่บั่นทอนตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นอะไรที่ถูกต้องดีงาม เป็นโอกาสที่ดีให้กับคุณ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณกับเขาจะมีเลข ยี่สิบสอง นะคะ หรือเลขสอง สองตัว เลขสองตัวเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าโอกาสโค้งสุดท้ายเป็นไปได้ เพราะอะไร เอ่อ ตัวเขาเองก็พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องที่เหมาะสมและเป็นจริง ส่วนตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ควรจะรักตัวเองมีสติ และทุกอย่างก็จะเป็นจริงและเหมาะสมและดีงามและชอบธรรมนะ โอเคนะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์ นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์ มาอัปเดต มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามกดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณหลายๆท่านบริจาคผ่านปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง ทุกมูลค่าของทุกท่านมีคุณค่าต่อพลังใจอาจารย์ได้ทำคลิปให้ดูให้ชม หรือท่านใดจะใจดีกับอาจารย์ก็ปุ่มขอบคุณปุ่ม Super Thanks ก็ได้เช่นกันนะคะ ส่วนการดูดวงส่วนตัวอาจารย์ดูวันต่อวัน ถ้าวันนี้คิวหมดเวลาหมดนะคะ หรือคุณไม่สะดวกก็เป็นวันรุ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องนัดล่วงหน้าหลายๆวันนะคะ อาจารย์ไม่สะดวกเลื่อน เอาที่พร้อมนะคะ ดูนาฬิกาดูเวลา ตามรายละเอียดด้านในคลิปใต้คลิปที่อาจารย์บอกเท่านั้นไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นนะคะ แต่ถ้าต่อเวลามันมีคิวก็ต่อได้ก็เป็นค่าครูคูณสองก็เท่านั้นเองนะคะ ทุกอย่างไม่ซับซ้อนชัดเจนและตรงไปตรงมาอาจารย์เป็นคนเรียบง่ายนะคะ เข้าใจง่ายทุกอย่างสะดวกรวดเร็ว เพราะอาจารย์ยึดถือว่าการที่คนเราอ่ะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเรามีสิทธิ์ที่จะรู้ รู้เร็วแก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะ โอเค ขออวยพรทุกท่านสมหวังในรักแท้ที่ดีงามในคู่แท้ที่ดีงามในเร็ววัน หากแม้ว่าปรารถนาประกอบกิจการงานเอียนชอบอันใดก็ขอบังเกิดความสุขสำเร็จ เป็นอัศจรรย์ใจตั้งแต่วินาทีนี้เดี๋ยวนี้เป็นต้นไปขอมีความสุขสมหวังร่ำรวยรักปังทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ